สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะพาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนครับ เรามาเริ่มจากตัวเลขเศรษฐกิจครับมีอยู่สองตัวครับวันนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับมีประกาศตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคครับจากสำนัก ซี บี ครับโดยคาดการณ์อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเลขจริงแย่กว่าคาดการณ์ครับที่ แปดสิบแปดจุดหก และช่วงเวลาเดียวกันครับมีประกาศสำคัญเลยครับคือยอดขายบ้านมือสองครับคาดการณ์อยู่ที่หกล้านเจ็ดแสนหลังครับตัวเลขจริงแย่กว่าคาดการณ์พอสมควรครับที่หกล้าน หกแสน เก้าหมื่นหลังครับ ทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวครับราคาทองครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับเนื่องจากว่า ทั้งสองตัวเลขครับยังไม่ดีเท่าที่ควรครับทำให้ราคาทอง พุ่งขึ้นไปครับแต่เมื่อเช้านี้ครับราคาทอง ลงมาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แล้วครับ เรามาเริ่มจากตัวที่หนุนครับในช่วงต้นสัปดาห์ครับก็คือตัววุฒิสภาครับหรือสภาสวของสหรัฐครับมีการโหวตผ่านร่างแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจครับราวๆ เก้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากมีผลโหวตราวๆ เก้าสิบสองต่อหก เสียงครับเนื่องจากยังมองว่าการระบาดรอบสองในสหรัฐและทั่วโลกครับยังคงทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยส่งผลกระทบต่อ ภาคการบริโภคในสหรัฐอย่างแน่นอนครับโดยไบเดน มีการเผยไตแล้วครับว่าการผ่านร่างอนุมัตินี้เป็นเพียงแค่ร่างย่อยเท่านั้นครับโดยหากเขาได้เข้ารับตำแหน่งในต้นปีหน้า จะมี แพ็กเกจอีกหลายแพ็กเกจครับที่จะพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจครับเนื่องจากว่าเขายังมองว่า ตัวเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงค่อนข้างอ่อนแอครับ ต่อไปครับเรามาดูครับว่าทางฝั่งพรรคเดโมแครตครับนำโดยนายไบเดนครับ ยังคงมีการ แนวโน้มครับที่จะเพิ่ม เม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจผ่าน Big Government ของนโยบายของนายไบเดนครับเช่นเงินช่วยเหลือภาคครัวเรือน ผู้ว่างงานและผู้ขอรับสวัสดิการครับ และปัจจัยสำคัญครับคือภาครัฐบาลท้องถิ่นครับว่าปัจจุบันนี้รัฐบาลท้องถิ่นของสหรัฐนั้นยังขาดเงินอยู่จำนวนมากครับเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดยังคงทวีความรุนแรงอยู่เรื่อยๆครับ ล่าสุดครับมีการติดเชื้อของผู้ติดเชื้อในสหรัฐราวๆ สองแสน หนึ่งหมื่นสามพัน คนต่อวันครับและเสียชีวิตสูงสุด สองพันหกร้อย คนต่อวันครับนี่คือสิ่งที่กำลังระบาดในรอบที่สองใช่ไหมครับเนื่องจากว่าสหรัฐกำลังเผชิญสู่หน้าหนาวครับการติดเชื้อของไวรัสจะง่ายเพิ่มมากขึ้นครับ ต่อไปครับเรามาดูตัวของ Brexit บ้างครับตัวอังกฤษครับล่าสุดครับอังกฤษเนี่ย ตัว Brexit เนี่ยมีแนวโน้มครับที่จะเกิด no deal แล้วก็ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในอังกฤษเนี่ยยังค่อนข้างรุนแรงครับเนื่องจากว่า ไวรัสครับบางส่วนได้มีการกลายพันธุ์เรียบร้อยแล้วครับ กลายพันธุ์นี้ส่งผลยังไงครับหมายความว่า คนจะติดเชื้อ ง่ายเพิ่มมากขึ้นราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ ไวรัสนี้จะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นครับ ต่อไปครับเราจะมาดูครับว่า แล้วประเทศรอบข้างอังกฤษล่ะมีผลผลกระทบอย่างไรบ้างครับมาเริ่มจากฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสได้ปิดชายแดนครับราวๆสี่สิบแปดชั่วโมงครับแต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับปัญหาคือ รถบรรทุกครับจากฝรั่งเศสเนี่ยไม่สามารถกลับเข้าฝรั่งเศสได้เนื่องจากว่าฝรั่งเศสปิดปิดพรมแดนระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับ ทำให้รถขนสินค้าครับราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย คันครับที่ขนสินค้าจากอังกฤษจะกลับฝรั่งเศสเนี่ยครับไม่สามารถขนกลับได้นะครับตาม border ครับหรือว่าชายแดน สอดคล้องกับอีกสี่สิบประเทศครับที่กำลัง มีแนวโน้มครับว่าจะต้องการ ตัดขาดครับทางการจราจรขอบกับประเทศอังกฤษครับเนื่องจากว่าการกลายพันธุ์ครับยุโรปเริ่มเกรงกลัวของการกลายพันธุ์ของ โควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ต้องมาดูครับว่า เงินปอนด์จะมีทิศทางไหนไม่ว่าจะเป็น Brexit หรือว่าตัวของ โควิดเองที่กดดันค่าเงินปอนด์นะครับฉะนั้นต้องมาดูครับว่าจะอ่อนค่าได้มากน้อยเพียงใดครับ ต่อไปครับเรามาดูว่า เมื่อกี้คือ ไวรัสกลายพันธุ์ในอังกฤษใช่ไหมครับต่อไปเรามาดูทางฝั่งไบโอเทคบ้างครับ ซี อี โอ Biotech ยังยืนยันนะครับว่าการกลายพันธุ์ของไวรัสในในอังกฤษนี้ ตัววัคซีนของไบโอเทคนี้จะสามารถยับยั้งได้ครับ จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้แน่นอนครับฉะนั้นต้องมาดูครับว่าจะเป็นอย่างที่ ซี อี โอ Biotech บอกหรือเปล่าครับ ต่อไปครับมาดูข่าวที่น่าติดตามในค่ำคืนนี้ครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับมีประกาศยอดขายบ้านหลังใหม่ครับโดยคาดการณ์อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน หลังครับฉะนั้นต้องมาดูครับว่ายอดขายบ้านหลังใหม่จะเพิ่มขึ้นหรือไม่ครับเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับ ยอดขายบ้านมือสองก็ลดลงพอสมควรนะครับต้องมาติดตามครับว่าฝั่ง demand side ของประเทศสหรัฐจะกลับมาได้หรือยังครับเกิดจากการระบาด ของโควิดรอบสองครับ ต่อไปครับมาพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
ครับ ทองคำในช่วงนี้นะครับ อาจจะโดนแรงกดดัน นะฮะจากการที่ สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมันกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับนะก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ยังมองว่าการที่ราคาทองคำมันมีการย่อตัวหรือพักตัวเนี่ยนะครับ เรามองเป็นการย่อตัวระยะสั้นๆก่อนนะครับนะเพราะว่า ด้วยด้วยปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ ยืนอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันได้ นะฮะก็ยังยังมีมุมมองที่ค่อนข้างยังเป็นบวกอยู่นะครับ นะเพียงแต่ว่าการย่อพักตัวเนี่ยมันมันอาจจะกินระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะการย่อตัวเนี่ยไม่ควรที่จะ ย่อตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพ พันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญลงมานะครับถ้าย่อตัวต่ำกว่านี้นะครับสัญญาณของทองคำนะจะเริ่มดูไม่ค่อยดีนะจะเป็นลักษณะของการปรับฐาน ครั้งใหม่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะปัจจุบันเนี่ยก็ยังยังทรงตัวอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับก็ถือว่ายังยัง ทรงตัวได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับยังไม่เสียการทรงตัวมากนัก นะก็เบื้องต้นก็ยังมองว่า ระหว่างวันเนี่ยราคาทองคำก็น่าจะ มีลักษณะของการ rebound ขึ้นมานะครับนะแต่ว่าการ rebound ขึ้นเนี่ยก็อาจจะอยู่ในวงจำกัดนะครับดังนั้นเนี่ย แนวต้านนะฮะก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบ เหรียญนะครับนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญนะครับนะก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้นก็ยังไม่น่าจะเกินกรอบนี้นะครับนะก็ฝั่งนักทุนนะครับคงคงจะต้องหาจังหวะปิดสถานะทางกำไรออกมาก่อนนะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยนะฮะเราก็จะมอง แถวบริเวณ หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ นะครับ โดยทำการ stop loss นะฮะหากราคาหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญลงมา แนะนำว่าทำการตัด stop loss ออกไปนะครับ นะเพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้นะฮะสัญญาณจะเริ่มดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับ นะดังนั้นเนี่ยการเก็งกำไรก็น่าจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในระยะสั้นๆไปก่อนนะครับในช่วงนี้ นะภาพรวมนะครับก็ก็ยังยังเป็นลักษณะของการพักตัวในแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นนะครับนะก็คงจะต้องเก็งกำไรตามกรอบนี้ไปก่อนนะครับ ในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นภาพรวมเนี่ย ราคาก็ยังสามารถที่จะ ยืนอยู่ในระดับเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่า สัญญาณของ อาร์ เอส ไอ นั้นมันมันอาจจะเกิดภาวะ overbought นะครับก็คือมีแรงแรงซื้อมากเกินไปนะฮะก่อนหน้านี้นะครับมีแรงซื้อมากเกินไปก็เลยมีการขายทำกำไรระยะสั้นๆออกมานะครับในเบื้องต้นเนี่ยการทรงตัวของทองคำก็ยังยังดูค่อนข้างดีอยู่นะครับนะเพียงแต่ว่าสัญญาณของ indicator นั้นอาจจะมีการพักตัว นะหรือย่อตัวลงมานะครับ โดยแนวต้านของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ บาทไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ไปจนถึง สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาท นะครับ ทำการ stop loss นะครับหากราคาต่ำกว่าระดับ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะครับถ้าต่ำกว่านี้นะครับแนะนำให้ตัดสถานะขาดทุนออกไปก่อนนะครับ ก็คงจะต้องเก็งกำไรในกรอบนะฮะ ใครที่ถือสถานะฝั่งซื้อไว้ นะครับแนะนำว่าถือรอก่อนนะครับแล้วก็รอการดีดตัวขึ้นค่อยปิดสถานะทำกำไรนะครับหากไม่ผ่านแนวต้านเราค่อยพิจารณา เปิดเก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับแล้วก็ฝากนักลงทุนคงต้อง วางแผนการลงทุนนะฮะเก็งกำไรในกรอบที่ให้ไว้ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยอาจารย์ปุ้ยยังมีมุมมองครับว่าราคาทองคำจะมีการ sideway ในกรอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง เหรียญ และบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญครับโดยมีจุด stop loss ครับหากหลุดบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับดูไม่ดีให้ตัดขาดทุนออกมาก่อนนะครับ โดยหากเข้าไปซื้อบริเวณแนวรับได้แล้วเข้าไปทำกำไรหรือ take profit บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญนะครับ ฉะนั้นนักลงทุนต้องติดตามข่าวสารในค่ำคืนวันนี้ด้วยครับว่ามีมุมมองอย่างไรในฝั่ง demand side ของสหรัฐ ขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชม หากนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขาย สามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ